สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผมวันนี้ พามากรีดยางครับผม ไปครับผม กรีดยางกันครับผม แม่บ้านเรา นี่ก็ เป็นยางมีดสอง ครับผม ไหลดีมากครับผม ยางมีดสอง มีดแรกก็ปีนอยู่ครับผม ไปครับผม ไปต้นต่อไปเลยครับผม <coughs> บาทนิดนึงครับผมนี่รอยบาท ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวครับผม มาเลยครับผม ไม่บาดครับผมตัวนี้ สีมือใช้ได้ครับผม มา ไหนมีดเป็น ไหนครับผมดูมีดนะครับ <coughs> มีดนี่ก็ แม่บ้านฝนเองด้วยครับผม คมมากครับผม ใช่ไหมครับ
ฝนเอง
ฝนเองด้วยครับผม คมคักอีหลีครับผม มาครับผม ดูครับผมการไหลของน้ำยาง โอ้นี่ไงตรงนี้ไม่ดึงออก สามารถออกข้างได้นะครับผมนี่ อันนี้ก็มากรีดยางครับผม <coughs> ชักร่องใหม่ครับผม นี่ครับผมวิธีการชักร่องยาง สุดยอดมากครับผม นี่ครับผมเป็นต้นยางต้นเล็ก ออกดีเหมือนกันครับผม ไม่มีบาด แม่บ้านจัดให้ครับผม ไปครับผมนี่ครับผม ลอกกระโปะยางออกด้วยครับผม ลอกออกให้กระโปะสวยๆครับผม ดูครับผม ไหลตามมีดแล้วครับผมน้ำยาง มาครับผม
ต้นนี้ซึมออกทีหลัง
ต้นนี้ซึมออกที่หลัง มาครับผม ตัวนี้จกไหมครับผม
ไม่จบ
ยังไม่จก
จกมีดสอง
คือจกมีดสองครับผม กล้องก็ไม่โฟกัสครับผมเมื่อกี้นี้ <laughs> ก็จะรกๆหน่อยครับผม แต่ก็มีไม่กี่ต้นครับผมที่ว่ารก นู้นก็ ไม่รกแล้วครับผม บางคนก็ถามครับผมว่า มีแต่แม่บ้านกรีดแท้เขาอะ ก็เหมือนกับว่า เราก็ถ่ายคลิปให้แม่บ้านกรีดนั่นแหละครับผม พอเราจบจากถ่ายเสร็จเราก็ไปกรีดครับผม มันก็มีแถวไข่แถวมันอยู่ครับผม เพราะว่ามีดกรีดยาง นะครับเนาะ มีดกรีดยางแต่ละอย่างแต่ละเบอร์ครับผมไม่เหมือนกันนะครับเนาะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นมีด มีพุงครับผมมีดธรรมดา แต่ของผมจะเป็นมีดแมคโครครับผม ผมก็ใช้แมคโครตองเก้าครับผมตอนนี้ ไปครับผม มาครับผม แถวนี้ก็เป็นแถวผมครับผม อันแรกก็แม่บ้านมหัดกิจก็เละอยู่ครับผม แต่เดี๋ยวนี้แม่บ้านพัฒนามากครับผม แต่ผมกลับเป็นเละกว่าครับผม <laughs> มาครับผม บรรยากาศดีมากครับผมบรรยากาศประมาณช่วงเย็นๆครับผม กรีดยางทิ้งไว้ครับผม ตัวนี้ก็ไหลที่หลังครับผม ก็พอได้อยู่ครับผม ไปครับผม บรรยากาศครับผม ตอนเย็นๆครับผม บรรยากาศก็ดีครับผม วิวก็สวย ครับผม ไปครับผม เอาครับผม ต้นสุดท้ายท้ายสุดครับผม เห็นไหม งั้นก็ต้นนู้นครับผม เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็กด้วยครับผม ออกเยอะมากตัวนี้ ทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับเนาะ ต้นสุดท้ายท้ายสุดครับผม เอาครับผม คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ